สวัสดีเพื่อนๆนะผมใครที่อยู่คอนโดหอพักอพาร์ตเมนต์หรือว่าน้องๆนะครับเป็นนักศึกษานะ กรณีที่เรานะครับผมอยู่หอพักเนี่ยเราติดอินเทอร์เน็ตสายไม่ได้นะครับ ตัว Router ย้ำนะ ตัว Router นะครับจะมี สอง ประเภทนะครับ เวลาที่เราจะซื้อเอาไปใช้งานนะครับผมในส่วนของตัว Router ห้าจี นั่นเองครับ ตัวอินเทอร์เน็ตก็จะลื่นไหลเหมาะสำหรับเพื่อนๆนะครับ ต่อคอมพิวเตอร์ต่อโน้ตบุ๊กเล่นเกมนะครับ หลายๆเครื่องแนะนำนะครับ ในส่วนของตัว Router สี่จี ทั่วไปนะครับ แบบที่สอง แบบนี้ก็จะเหมาะในส่วนของการใช้งานนะครับ ดูหนังฟังเพลงนะ ดูหนังฟังเพลง ต่อกล้อง ไอ พี Camera นะครับ จะไม่เหมาะในส่วนของการเล่นเกมคอมพิวเตอร์หนักนะครับ ตัวนี้นะ เวลาเราเล่นเนี่ยบางที ping มันสูงนะครับ สะดุด คำว่า ping สูงคือสะดุดนั่นเองครับ การเล่นเกมแล้ววิ่งไปครับผมหนืดกลับมาที่เดิมนะครับ วิ่งไปแล้วก็ดึงกลับมาที่เดิมเขาเรียกว่า ping นั่นเองครับ แล้วก็ความหนืดของเกมนะครับ เล่นเกมไม่ค่อยดีนะครับผมสะดุดค้างอะไรนะครับผมก็จะมีให้เห็นบางจังหวะสำหรับตัว Router สี่จี นั่นเองครับ เอาใช้งานนะครับผมในส่วนของโปรอินเทอร์เน็ตนะครับผมที่แนะนำกันนะครับ ใครจะเอาไปใช้งานนะ กรณีที่จะใช้งานกับตัว Router สี่จี นะ Router สี่จี ก็แนะนำเลยนะครับ โปรแบบ สิบ เมกะบิต per sec สิบห้า เมกะบิต per sec ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับ หาโปรได้นะครับ สั่งซื้อไปเลยนะ จุดที่เราอยู่นะครับ ย้ำนะ จุดที่เราอยู่นะครับ เราต้องมี SIM True Dtac AIS นะครับ สามค่ายเนี้ยเอาไปลองจิ้มใส่ก่อนนะครับ แล้วลอง test speed ครับ ถ้าเกิดหน้างานเรานะครับ อินเทอร์เน็ต สี่จี วิ่ง สิบ เมก ยี่สิบ เมก สามสิบ เมก แล้วก็ซื้อโปรอินเทอร์เน็ตเอาไปใส่นะครับ ตามความต้องการของเราเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่รู้โปร แล้วก็ไม่รู้ว่าจุดที่เราอยู่หอพักที่เราอยู่นะครับ ว่าค่ายไหนแรงไม่แรงนะครับ ให้เพื่อนนะครับผมทำการกดสั่งซื้อตัวซิมแบบ หนึ่ง เดือนไปนะครับ ย้ำนะซิม สิบ เมกแบบ หนึ่ง เดือนนะครับ True Dtac AIS ตัวนี้นะครับผมเอาไปเปิดเรียบร้อยนะครับให้เพื่อนเอาซิมมาใส่ตัว Router นะครับผมแล้วลอง test speed ครับ ถ้าเกิดอินเทอร์เน็ตนะครับผมวิ่งเร็วนะครับตาม speed ถือว่าใช้ได้นะครับ เอาไว้ดูหนังฟังเพลงได้ครับ เล่นเกมเครื่องเดียวได้ไหมได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับ เล่นหลายเครื่องมันจะดึงกัน ping มันจะสูงนั่นเองครับ เพราะว่าในส่วนของตัว สี่จี มันจะไม่ได้แรงอะไรมากมายนะ เพื่อนๆต้องย้ำไว้ก่อนนะ สี่จี จะเป็นตัว basic พื้นฐานราคาประหยัดนะครับ อย่างตัวเนี้ยราคา ห้าร้อย กว่าบาทไม่เกิน หกร้อย บาทนั่นเองครับ ต่อสายแลนนะครับ สิบทับร้อยธรรมดา Wi-Fi สองจุดสี่ นะครับผมก็เหมาะสำหรับเข้า YouTube เข้าดูหนังเข้า TikTok อะไรเงี้ยก็ถือว่าถ่ายได้ปกติเลยนะครับ เอาซิมนะครับ เอาไปจิ้มใส่ลองดูก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดเล่นเกมคอมพิวเตอร์ เกมโน้ตบุ๊กนะครับ มี ping นะครับ บางจังหวะ ผมย้ำไว้เลยว่ามี ping นะครับหรือว่าสะดุดนะครับ เล่นแล้วสะดุดเล่นแล้วหนืดนะครับ บางจังหวะนะครับ ให้เห็นแน่นอน อันนี้ผมฟันธงเลย เพราะว่าราคาประหยัดนั่นเองครับ เพื่อนๆสั่งซื้อไปนะครับ เอาซิมอินเทอร์เน็ตนะครับผมมาจิ้มใส่ตัวนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวสล็อตซิมครับอ่าเห็นไหมสล็อตซิมนะครับ ตัวนี้เป็นแบบไมโครซิมนั่นเองครับผมจิ้มใส่นะครับ อันนี้คือพอร์ตแลนต่อออกเข้าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กได้ครับ Wi-Fi สองจุดสี่ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำการต่อแล้วก็ test ให้เพื่อนๆได้ดูนะ ว่าตัวนี้นะครับผมวิ่งเนี่ยมันวิ่งอินเทอร์เน็ตที่ความเร็วเท่าไหร่นะ อันนี้คือผมเอาซิมพันเมกนะ เพื่อนๆไม่ต้องเอาซิมโปรแพงๆ อย่างผมมา test ก็ได้นะครับ ให้เอาซิมแค่ตัว สิบ เมกก็เหลือเฟือแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวเรา connect connect เรียบร้อยครับตัวนี้เลย ซี พี อี นะครับ ชื่อ Wi-Fi นะครับ ซี พี อี เดี๋ยวเรา test ทดสอบ speed ให้เพื่อนได้ชมกันนะครับมา ลองดูกันเลยนะครับ ตัวนี้คือโปรพันเมกะบิต per sec นะครับ ผมเอามา test ให้เพื่อนได้ดูว่าตัวเราเตอร์ สี่จี ธรรมดาราคาประหยัดไม่ถึงพันตัวนี้นะครับ มันทำความเร็วสูงสุดได้เท่าไหร่ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับไปหานะครับ ยกตัวอย่างตัวนี้นะครับผมอินเทอร์เน็ตนะครับผมก็วิ่งไปประมาณสัก สิบห้า เมกครับ สี่จี นะ ย้ำว่า สี่จี ตัวนี้นะครับ วิ่งอยู่ที่ประมาณสัก สิบห้า เมกครับ เพื่อนๆก็หาโปรครับ หก เมกก็ได้นะครับผม สิบ เมกะบิต per sec ก็ได้นะ หรือว่า สิบห้า เมกะบิต per sec ซิมเทพทอแบบไม่อั้น เอาไปจิ้มใส่นะครับ เพื่อนๆก็จะได้วิ่งตามโปรแบบนี้นะครับ ก็จะไม่ได้แรงอะไรมากมายครับ เหมาะสำหรับแบบดูหนังฟังเพลงถ่าย TikTok อะไรเงี้ย เดี๋ยวผมจะถ่าย TikTok ให้เพื่อนได้ชมนะครับ ผมก็ดาวน์โหลดอัปโหลดถือว่าใช้ได้นะ สิบห้าทับยี่สิบหก เมก อันนี้ก็คือในส่วนของดาวน์โหลดอัปโหลดนั่นเองครับนะเดี๋ยวเราถ่าย TikTok ให้เพื่อนได้ชมกันนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเอาไปใช้งานนะครับผมไลฟ์ TikTok ครับผมหรือว่าดู TikTok อะไรเงี้ยเห็นไหม ก็สามารถที่จะเลื่อนได้ไหมได้นะเนี่ยเห็นไหมเลื่อนได้อย่างสบายเลยนะครับ ตัว Router ใส่ซิมตัวนี้นะครับ อย่างน้องๆนะครับผมงบประหยัดอะไรเงี้ย เราจะเอาไว้ที่หอพัก เอาไว้ทำรายงาน เอาไว้ต่อมือถือนะครับ ดูหนังฟังเพลง ถ้าเกิดเล่นเกมเครื่องเดียว พอไหวนะ พอไหวย้ำนะ มันไม่ได้ลื่นลื่นอะไรมากมายนะครับ แต่พอใช้ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นเพื่อนนะครับ ใช้งานหลายเครื่องมันจะดึงกันอินเทอร์เน็ตมันจะ ping สูงครับ เล่นเล่นแทบไม่ได้เลยยับเลยนะ ping ยับเลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นเพื่อนแชร์หลายเครื่องนะครับ หรือว่าจะเอาไปต่อในส่วนของตัวกล้องวงจรปิด ใครที่อยู่หอพักคอนโดอพาร์ตเมนต์นะครับผมหรือว่าบ้านสวนนะครับผมบ้านสวนเอาไว้ดูกล้องวงจรปิดครับ อย่างเงี้ย ตัวนี้เหมาะเลยนะ อยู่บ้านสวนบ้านต่างจังหวัด แล้วอยากได้อินเทอร์เน็ตนะครับ คืออินเทอร์เน็ตสายเข้าไม่ถึงไฟเบอร์เข้าไม่ถึงหรอกต่างจังหวัดใช่ไหมให้เพื่อนๆนะครับ ซื้อตัว Router ตัวราคาประหยัดตัวนี้ไม่เกิน หกร้อย บาทตัวนี้นะครับผมแล้วก็ซิมอินเทอร์เน็ตนะครับแบบรายเดือน หรือว่าแบบรายปีแล้วแต่ครับห้าเมกสิบเมกนะครับหรือว่าสิบห้าเมกครับเพราะตัวนี้ครับผมทำความเร็วได้สูงสุดประมาณสักสิบห้าเมกะบิต per sec ครับเอาไปจิ้มใส่แล้วเพื่อนๆต่อนะครับตัวตัวกล้องวงจรปิดตัวนี้ ไอ พี Camera นะครับที่เป็นระบบ Wi-Fi ครับเอาไปต่อนะครับเป็นสิบ สิบตัวก็ต่อได้ย้ำนะห้าตัวสิบตัวต่อได้ครับเอามือถือนะครับผมต่ออีกหนึ่ง device สอง device เอาไว้ดู TikTok เอาไว้ดู YouTube ครับมันก็สามารถที่จะดูได้เช่นกันนะครับอันนี้คือราคาประหยัดเพื่อนๆซื้อตัว Router ไปหกร้อยซื้อซิมเน็ตรายปีนะครับสิบห้าเมกครับ สามพัน สี่พัน แล้วก็ซื้อกล้องวงจรปิด สี่ห้า ตัวครับเอาไปต่อประหยัดงบนะเพราะว่าข้อดีคือเราสามารถที่จะย้ายตัวเนี้ยไปติดตั้งจุดไหนก็ได้ขอให้มีปลั๊กไฟย้ำว่าขอให้มีปลั๊กไฟนะครับก็สามารถที่จะเอาย้ายตำแหน่งครับไปติดตั้งจุดใหม่ๆได้นะครับผมตัวนี้ข้อดีเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับผมจะเอาไปใช้งานกับคอมพิวเตอร์นะคอมพิวเตอร์จริงๆจังๆนะครับผมก็จะแนะนำเลยนะเพื่อนๆแนะนำตัวซิม พันเมกครับให้เพื่อนนะ เอาซิมพันเมกะบิต per sec ที่เรามีครับแบบรายเดือนแบบเติมเงินแล้วแต่อย่างเงี้ยแบบเติมเงินหนึ่งแบบหนึ่งเดือนแบบเนี้ยเอาไปลองใช้งานก่อนถ้าเกิดหน้างานเรานะครับผมอินเทอร์เน็ต AIS วิ่งดีมันก็แรงไปเลยนะแต่ถ้าเกิดจุดที่เราอยู่นะครับ ทู ดี มันก็แรงไปเลยนะครับให้เพื่อนนะลองซื้อซิมแบบเติมเงินแบบหนึ่งเดือนเนี่ยโปรหนึ่งเดือนเนี่ยเอาไปเปิดลงทะเบียนก่อนนะครับใช้งานหนึ่งเดือนหักซิมทิ้งได้เลยนะครับตัวนี้นะเอาไปจิ้มใส่ตัว Router นะครับตัว TP-Link Archer เอ็น เอ็กซ์ สองร้อย ห้า จี ตัวนี้นะครับแล้วเพื่อนๆนะครับผมเอาสายแลนหรือว่าตัว Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ ก็ได้นะครับไปต่อคอมพิวเตอร์ครับอย่างผมอะเห็นไหมด้านหลังนะครับเอาไปต่อคอมพิวเตอร์นะครับผม อย่างเงี้ยต่อคอมพิวเตอร์นะครับเอาไว้เล่นเกมเพื่อนๆลองเล่นเกมก่อนนะโปรพันเมกครับเล่นเกมดาวน์โหลดเกมนะครับเพื่อนๆจะได้อินเทอร์เน็ตที่เร็วแรงนะครับเดี๋ยวผมจะลอง test speed ให้เพื่อนได้ชมนะครับโปรพันเมกโปรเดียวกันนะย้ำว่าโปรเดียวกันนะครับที่ผม test ให้เพื่อนได้ชมนะครับเมื่อกี้คือสิบห้าเมกเนี่ยสำหรับตัว Router ราคาประหยัดไม่เกินหกร้อยบาทนั่นเองครับมันได้แค่ความเร็ว สี่จี ธรรมดาเลยนะเพื่อนๆตัวนี้นะครับต้องย้ำมันก่อนนะไม่ใช่เพื่อนๆเห็นของถูกแล้วก็ไปซื้อเอาโปรแรงๆไป ใส่เนี่ยไม่ได้นะเพื่อนๆเพราะว่าอินเทอร์เน็ตมันไม่ได้ตามในส่วนของตัวสเปคนะครับอันนี้ผมย้ายมาที่ตัว เอ็น เอ็กซ์ สองร้อย ห้า จี นะครับตัวเนี้ย ซิมพันเมกนะครับผม ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่รู้ตำแหน่งที่เรานะครับผมใช้งานเนี่ยค่ายไหนแรงไม่แรงให้กดนะครับตัวซิมแบบหนึ่งเดือนนะย้ำว่าซิมแบบหนึ่งเดือนพันเมกเนี่ย ข้างใต้คลิปนี้นะครับเอาไปลอง test ก่อนถ้าเกิดค่ายนั้นแรงนะครับเห็นไหม สามร้อยเมกะบิต per sec เพื่อนๆเห็นไหมดู speed สามร้อยเมกะบิต per sec ครับอัปโหลดครับผมเนี่ย เจ็ดสิบ แปดสิบเมกะบิต per sec เพื่อนๆเห็นไหมอันนี้คือดาวน์โหลดนะครับตัว ห้าจี นะครับโปร หนึ่งพัน เมกะบิต per sec นะครับเพื่อนๆต่อคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กครับ พี เอส ไฟว์ พี เอส โฟร์ Xbox นะครับ Nintendo Switch เอาไว้ดาวน์โหลดเกมเอาไว้เล่นเกมออนไลน์ หรือว่ามือถือนะครับหลายๆเครื่องเล่น อาร์ โอ วี พับ จี หลายๆเครื่องนะครับถ้าเกิดอยู่หอพักน้องๆอยู่หอพักอพาร์ตเมนต์นะครับอินเทอร์เน็ตหอไม่แรงแล้วก็จ่ายแพงเงี้ยเพื่อนๆนะครับผมไปซื้อตัว Router ห้าจี ตัวนี้นะครับผมเห็นไหมมันต่อสายแลนได้ด้วยนะต่อสายแลนได้นะครับด้านหลังสามพอร์ตนะครับเสียบซิมด้านใต้นะครับซิมแบบนาโนซิมเสียบไปนะครับเปิดใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้ผมใช้งานมาเป็นปีแล้วครับเปิด ยี่สิบสี่ทับเจ็ด ได้เลยนะครับย้ำนะครับทนทานนะครับไม่ต้องไปเป็นห่วงครับใช้แทนอินเทอร์เน็ตบ้านได้เลยนะจากที่ผมใช้งานมานะครับผมสิบกว่าปีครับจากที่ผมเข้ากรุงเทพมานะครับตัว Router สี่จี ก็ใช้งานมาแล้วครับเล่นเกมคอมพิวเตอร์นะครับมี ping บางจังหวะนะครับผมแต่ถ้าเกิดเล่นหลายเครื่องมันจะดึงกันเยอะมากนะครับมันจะ ping แบบทั้งเกมเลยเล่นไม่สนุกนะครับพอเล่นได้นะครับดูหนังฟังเพลงสบายต่อกล้องสบายครับแต่ถ้าเกิดเป็นเพื่อนต่อคอมพิวเตอร์อย่างผมคอมพิวเตอร์คอมประกอบแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยคอมประกอบแบบนี้นะคอมประกอบโน้ตบุ๊กแรงๆมีการ์ดจอแยกครับเล่นเกมนะครับน้องๆต้องใช้ตัว ห้าจี ครับโปรที่เหมาะคือ หนึ่งพัน เมกะบิต per sec ครับพร้อมในส่วนของตัว Router ห้าจี นั่นเองครับเน็ตจะเร็วแรงแบบนี้เลยนะจะไปไถตัว TikTok เนี่ยสบายๆเลยนะลื่นๆเลยนะเพื่อนๆตัวนี้นะครับผมเห็นไหม ลื่นๆเลยลื่นกว่าตัว Router สี่จี แน่นอนผมฟันธงให้เลยไหม
Okay.
ปื๊ดๆเลยนะไม่มีหมุนนะครับผมไม่มีหนืดครับไม่มีหนืดจริงๆเพื่อนๆเห็นไหมปื๊ดปื๊ดเลยดูหนังฟังเพลงดู โฟร์เค เนี่ยสบายนะครับลื่นไหลครับไม่มีหน่วงไม่มีสะดุดนะครับตัว Router สี่จี นั่นเองครับอย่างที่ผมบอกเดี๋ยวผมจะสรุปให้เพื่อนอีกหนึ่งรอบนะครับตัว Router สี่จี เหมาะสำหรับเพื่อนๆนะครับเอาไว้ดูหนังฟังเพลงนะครับดูหนังฟังเพลงทั่วไปต่อกล้องวงจรปิดนะครับผมอยู่ในส่วนของบ้านสวนนะครับติดเน็ตสายไม่ได้นะครับตัวนี้เหมาะครับราคานะครับตัวเนี้ยที่ผมได้มานะครับห้าร้อยกว่าบาทไม่เกินหกร้อยตัวนี้นะครับแต่ว่าข้อเสียคือ มันไม่มีประกันนะ ถ้าเกิดเสียคือโยนทิ้งเลยนะ เพราะว่ามันถูกครับ คือตัว Router สี่จี ธรรมดานะครับ มีพอร์ตสายแลนให้ด้วยนะครับ สิบทับร้อยธรรมดา ช่องใส่ซิมนะครับ ผมอยู่ตรงนี้เลยนะ ตัวนี้นะครับ ไปจิ้มใส่กันได้นะครับ ตัวโปรอินเทอร์เน็ตนะครับ เราไม่รู้ว่าค่ายไหนแรง ให้ซื้อไปเลยนะ ตัว สิบ เมกครับผม ตัวนี้ หนึ่ง เดือนนะ แบบ หนึ่ง เดือน เอาไปลองใช้งานก่อนนะครับ ถ้าเกิดจุดที่เราอยู่ไม่รู้ให้ซื้อ True ไป สิบ เมก AIS ไป สิบ เมก อย่างละซิมเพื่อนๆ เพราะราคามันไม่แพงหรอกเพื่อนๆ เอาไปลองใช้งานก่อน เอาไปจิ้มใส่นะครับ ลองดู ถ้าเกิดค่ายไหนนะครับผมมันแรงเต็ม speed นะครับ เล่นเกมได้ลื่น หนึ่ง เครื่องนะ หรือว่าดูหนังเนี่ยลื่นๆ ลองถ่าย TikTok หรือว่า YouTube Shorts ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดมันลื่นอ่ะ เราก็ไปเปิดแบบรายเดือนนะครับผม แล้วก็เอาโปรแบบ Unlimited เอาไปจิ้มใส่ก็ได้ หรือว่ารายปีนะครับ ซิมเทพทอ สิบห้า เมก AIS นะครับผมที่เป็นแบบ Unlimited ลองดูนะ ตามสูตรด้วยอะไรเงี้ย เพราะว่า AIS แบบรายปีจำกัดจำนวนกิกนะครับ ถ้าเกิดไม่จำกัดก็แพงมากเลยเพื่อน สามสี่ พันบาทต่อปี นั่นเองครับ ลองดูนะ ลองเอาไปใช้งานก่อนเดือนแรกครับ ถ้าเกิดเราติดใจค่ายไหนเราค่อยไปเปิดแบบรายเดือนเอามาจิ้มใส่ก็ได้ครับ อย่าลืมนะ เหมาะสำหรับตัว สี่จี คือโปร หก เมก สิบ เมก สิบห้า เมก ไม่เกินนี้ครับ ลองดูเอาไปจิ้มใส่นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับผมเป็นหอพักอพาร์ตเมนต์อยู่คอนโดอยากได้เน็ตที่เร็วแรงนะครับผมเร็วแรงเนี่ยก็แนะนำเลยนะครับตัว Router ห้าจี ตัวนี้นะครับผมเอาไปจิ้มใส่นะครับไม่ต้องไปประหยัดนะเพื่อนๆการซื้อตัว Router นะครับตัวใส่ซิมแบบนี้เพื่อนๆซื้อครั้งเดียวนะครับใช้ยาวๆเลยนะตัวนี้นะครับผมให้ลองนะครับเอาโปรพันเมกนะครับผมเอาไปจิ้มใส่ลองนะครับ test เลยมี AIS ไปจิ้มใส่ test ครับมี True ไปจิ้มใส่ test ถ้าเกิดไม่มีอย่างที่ผมบอกครับผมตัวเนี้ยเหมาะเลยเอาไป test นะครับโปรแบบหนึ่งเดือนพันเมกนะครับจิ้มใส่นะครับแล้วก็เพื่อนๆใช้ยาวๆเลยนะแล้วก็ในส่วนของตัวโปรแบบรายเดือนนะครับโปรพันสองเก้าเก้านะครับลองดูนะไปกดย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับแบบรายเดือนแล้วก็รับส่วนลดครับของ AIS หรือว่าของ True ลองดูไปติดต่อที่ศูนย์แต่ละจังหวัดได้นะครับแล้วก็ได้ส่วนลดอย่างผมอะ กดย้ายค่ายนะครับจากแบบเติมเติมเงินอะจาก AIS ย้ายไป True นะครับผมได้ส่วนลดนะครับแบบรายเดือนเนี่ยลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมจ่ายเดือนละเก้าร้อยกว่าบาทครับได้ ห้าจี Max Speed Unlimited ครับอย่างเงี้ยผมมาใช้งานนะครับจะเป็นปีแล้วเพื่อนๆตัวเนี้ยอย่างคุ้มเลยเพื่อนๆตัว Router ก็ทนนะครับผมต่อสายแลนก็ได้ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ ก็ต่อได้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับเล่นเกมสบายๆดาวน์โหลดเกมนะครับไฟล์ใหญ่ๆเพื่อนๆไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงครับไฟล์ไม่เกินหนึ่งร้อยกิกเนี่ยไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเสร็จนะครับตัวนี้อย่างลื่นเลยนะครับใครมีอันนี้ส่วนของตัว พี เอส ไฟว์ เนี่ยอันนี้คือเหมาะเลยนะ พี เอส ไฟว์ เนี่ยมันกินตัวเกมเนี่ยหลายกิกเลยนะถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อผ่าน store ของเขานะครับแล้วก็อยู่คอนโดหอพักอะผมเชื่อว่า เพื่อนๆน้องๆนะครับ พี่ๆเนี่ย อยู่คอนโดกันเยอะนะ อยู่ในกรุงเทพหรือตัวเมืองนะครับ เราสามารถ จะเอาตัว Router ตัวนี้ไปติดตั้งนะครับ จุดที่เราอยู่ได้นะครับ เสียบปลั๊กเสียบซิม เปิดใช้งานได้เลย อันนี้ข้อดีนะครับ plug and play นะครับ แล้วก็เน็ตเร็วแรงใช้แทนเน็ตบ้านได้เลย ย้ำนะ ใช้แทนเน็ตบ้านได้เลยนะครับ ราคาตัว Router ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆกดใช้โค้ดของแอปนะครับ จะลดเหลือประมาณสัก สี่พัน ปลายๆ ห้าพัน กลางๆ อะไรประมาณนี้ครับ แล้วแต่ช่วงนะครับ เพื่อนๆลองไปกดนะครับ กดโค้ดของแอปก่อนนะ โค้ดส่วนลดนะครับ เขามีเป็นช่วงๆนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆกดในส่วนของตัวสินค้านะครับ ใต้คลิปนี้นะครับ แนะนำเลยเอาไปลองใช้งาน เพื่อนๆจะติดใจอย่างผมนะครับ อย่างทนเลยเพื่อนตัวนี้นะครับ ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมนะครับผมแชร์ Wi-Fi นะครับไลฟ์สดอะไรเงี้ย เพื่อนๆก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันนะครับผมในส่วนของตัว Router นะครับ อย่างที่ผมบอกนะ เพื่อนๆน้องๆนะครับผมงบประหยัดก็ไปเล่น สี่จี แต่ว่าเล่นเกมมันจะไม่ค่อยดีมากนะครับ ไม่ค่อยลื่นไหลมากนะครับ มี ping บางจังหวะนะครับ เพื่อนๆต้องรับได้นะตัว Router สี่จี ราคาประหยัด แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆน้องๆอยากได้อินเทอร์เน็ตที่แรงเร็ว ชนเน็ตบ้านได้ ping ต่ำๆเล่นเกมลื่นๆนะครับ เล่นมือถือหลายๆตัว เอามาต่อนะครับ Wi-Fi ห้า ก็แนะนำเลยตัว Router ห้าจี จบๆครับ เจ็บแต่จบนะครับคำนี้นะครับผมใช้ได้เสมอนะครับผมสั่งซื้อไปนะครับโปรอินเทอร์เน็ตนะครับ มันก็มีหลายโปรให้เราเลือกครับสองแบบซื้อให้ตรงด้วยนะ ไม่ใช่เอาตัวพันเมกไปใส่ตัว Router สี่จี มันก็ตันด้วยเทคโนโลยี สี่จี นะครับ วิ่งได้นะครับ ก็ประมาณสัก สิบห้า เมก สิบ เมก ประมาณนั้นแหละเพื่อนๆ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับ เอา สิบ เมกเนี่ยไปใส่ตัว Router ห้าจี นะครับ มันก็ไม่สัมพันธ์กัน มันก็ตันด้วยความเร็วโปรอินเทอร์เน็ตอยู่ดีนะครับ อันนี้ซื้อให้ถูกในส่วนของแต่ละรุ่นแต่ละโปรกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กับ isong review นะครับ มาแนะนำโปรอินเทอร์เน็ตนะครับ เอาไปทดลองการใช้งานกันได้นะครับ รู้ในส่วนของตัว Router สี่จี Router ห้าจี นะครับ โปรดีๆแบบนี้เพื่อนๆสามารถกดเลือกที่ใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้เพื่อนเรื่อยๆนะครับ ในส่วนของตัวรุ่นใหม่ๆต่อๆไปนั่นเองครับ เดี๋ยวเราเจอคลิปหน้าครับ